สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นกลไกของเครื่องเล่นเทป NAD นะครับ รุ่น 614 นะ มาดูกันครับกลไก เราจัดการซ่อมให้เรียบร้อยนะครับ Play Stop Play Stop นะฮะ Play นะครับ Stop ครับ ก็เดินหน้า ถอยหลัง Play ครับ Stop ครับ
ผู้ชายบ้านนาอย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ตัววันหาทันสมัย